อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูด้าอีกแล้วนะคะครูจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่สามวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอากาศรอบตัวเราค่ะอ่า อากาศรอบตัวเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบค่ะอ่านักเรียนเปิดหนังสือแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาเรียนเนื้อหากันก่อนนะคะ อ่านักเรียนรู้ไหมคะว่าอากาศที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับตัวเราบ้างอ่า ก็คือหนึ่ง อ่าการหายใจของเราใช่ไหมคะการหายใจของเราเนี่ยต้องใช้อากาศในการหายใจอ่าแล้วเราใช้อะไรคะก๊าซอะไรเอ่ย ออกซิเจนอ่าเราใช้อากาศก็คือใช้ออกซิเจนในการหายใจนั่นเองอ่า เขาถามด้วยว่าเพื่อนๆคิดว่าในอากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าในอากาศเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่านักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบสองค่ะอ่าหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะคะส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศนะคะอ่าอากาศเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมโลกของเรานะคะอ่าอากาศเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่รอบๆตัวเรานะคะนักเรียนอากาศจะอยู่รอบโลกค่ะจะอยู่รอบโลกเลยโลกเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะอากาศก็จะอยู่รอบๆแล้วก็จะอยู่เป็นชั้นชั้นชั้นอ่าชั้นชั้นเข้าแบ่งตามความสูงค่ะเราจะเรียกว่าชั้นบรรยากาศ อ่านักเรียนลองดูหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะคะที่เขาบอกว่ากิจกรรมลองทำดูอ่าจากภาพนะคะเขาบอกว่าดูภาพแล้วบอกประโยชน์ของภาพค่ะอ่าภาพแรกนักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาทำอะไรอยู่ภาพหมายเลขหนึ่งเขาใช้อากาศทำอะไรคะ อ่าเขาใช้อากาศในการเป่าลูกโป่งอ่าภาพที่สองอะคะเขาใช้อากาศทำอะไรเอ่ยยืนสบายใจเลยอ่าใช้อากาศในการหายใจ ภาพที่สาม มีรูปล้ออยู่ใช้อากาศทำอะไรคะ อ่าใช้อากาศในการเติมลมยางนั่นเองอ่ารู้แล้วใช่ไหมคะว่าความสำคัญของอากาศมีอะไรบ้าง ภาพที่หนึ่งก็คือเป่าลูกโป่งที่สองก็คือหายใจ แล้วก็ที่สามก็คือใช้ในการเติมลมยางนั่นเอง อ่าเมื่อกี้ครูถามว่านักเรียนรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของอากาศประกอบอะไรบ้างใช่ไหมคะครูถามว่า ส่วนประกอบของอากาศมีอะไรบ้างอ่าเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ อ่าส่วนประกอบของอากาศเนี่ยจะประกอบด้วยไนโตรเจนค่ะนักเรียนอ่าประกอบด้วยไนโตรเจนกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยอ่าประกอบด้วยไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมคะอ่าไนโตรเจนเนี่ยจะมีเยอะที่สุดในอากาศนะคะแล้ว ปริมาณของไนโตรเจนเนี่ยมีมากถ้าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่คะอ่าร้อยละก็เจ็ดสิบแปดเลยค่ะนักเรียนแล้วไนโตรเจนเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรเอ่ยอ่าไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยในการเจือจางออกซิเจนที่อยู่ในอากาศให้มีปริมาณเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์อ่าแปลว่า มันจะทำให้ออกซิเจนเนี่ยเป็นจำนวนมากๆมากๆใช่ไหมคะอยู่แบบถ้าออกซิเจนมีจำนวนมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเป็นลมได้ค่ะนักเรียนภาวะเอ่อออกซิเจนเข้าในร่างกายมากเกินไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยหายใจไม่ทันค่ะนักเรียนอ่าทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลมันก็เลยต้องมีไนโตรเจนเนี่ยทำให้เอ่อมีไนโตรเจนเนี่ยเพื่อทำให้ออกซิเจนเนี่ยเจือจางหรือว่ามีแบบปริมาณให้เหมาะสมต่อการหายใจของเราอ่าต่อไปนะคะจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อ่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ก็คือแก๊สที่แบบเวลาเราหายใจเนี่ยเราจะเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะอ่าแล้วเวลาเราหายใจออกเราก็จะเอาคาร์บอนออกมาสัตว์ก็เหมือนกันค่ะนักเรียนก็จะหายใจแบบนั้นหายใจเข้าไปเอาออกซิเจนหายใจออกมาเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอ่าและความสำคัญของคาร์บอนไดออกไซด์คืออะไรคะ อ่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะมีความสำคัญต่อพืชเพราะว่าพืชเนี่ยจะใช้ คาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจเข้าแล้วก็จะเอาออกเป็นออกซิเจนซึ่งแตกต่างจากสัตว์เลยใช่ไหมคะสัตว์หายใจเข้าเอาออกซิเจนหายใจออกออกเป็นคาร์บอนแต่ว่าพืชจะใช้ หายใจเข้าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็หายใจออกจะเป็น ออกซิเจนอ่า แล้วพืชเนี่ยเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในตัวทำอะไรคะ อ่าจะใช้ในกระบวนการสร้างอาหารอ่าพืชเนี่ยจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อไปผลิตอาหารให้ตัวเองต่อไป ต่อไปนะคะองค์ประกอบของอากาศก็จะได้แก่พวกแก๊สอื่นๆแก๊สอื่นๆเนี่ยจะมีประมาณ ศู นย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียน ก็คือแก๊สอื่นๆก็จะจะได้แก่พวก ไฮโดรเจน แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ แล้วก็พวกฝุ่นละอองต่างๆ อ่า แล้วพวกนี้ทำอะไรคะนักเรียน มีไว้ทำอะไร มีไว้เพื่อให้ความชื้นและทำให้เกิดปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศต่างๆ อ่า เราจะเห็นได้ว่า เออ ในอากาศเนี่ยจะมีความเย็น แล้วก็จะมีความร้อน ก็จะเกิดจาก อืม พวกแก๊สต่างๆ พวกนี้แหละ ทำให้เกิดพวกลมฟ้าอากาศต่างๆ ก็อย่างเช่นพวกมรสุมแบบนี้ค่ะ ก็จะเกิดจากพวกแก๊สพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง อ่า ต่อไปแก๊สสุดท้ายแล้วที่ครูยังไม่พูดก็คือ แก๊สที่เราหายใจเข้าไปคืออะไรคะ อ่า ออกซิเจนนั่นเอง แก๊สออกซิเจนน่ะจะอยู่ในอากาศประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียน แล้วแก๊สออกซิเจนเนี่ยมีความสำคัญอะไรต่อร่างกายนะ สำคัญยังไงคะ ครูบอกแล้วเมื่อกี้ อ่า มีความสำคัญทำให้มนุษย์ของเราเนี่ยช่วยในการหายใจแล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายของมนุษย์เนี่ยต้องใช้แก๊สออกซิเจน อ่า แล้วถ้าไม่มีแก๊สออกซิเจนทำให้สิ่งมีชีวิตพวกมนุษย์และสัตว์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ อ่า ก็คือไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เพราะว่าไม่มีออกซิเจนในการหายใจนั่นเอง อ่า นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่า ในอากาศเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่า ก็คือ มีทั้งหมดสี่ คือไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สอื่นๆ อ่า เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราเข้าใจแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า อ่า แบบฝึกหัดวันนี้หน้าหนึ่งร้อยสิบหกค่ะ อ่า หน้าหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ย ให้นักเรียนเขียนว่าองค์ประกอบของอากาศได้แก่อะไรบ้าง แล้วก็มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสำคัญของอากาศแต่ละอย่างคืออะไรบ้าง เข้าใจไหมคะ อย่างเช่น แก๊สที่หนึ่งที่มากที่สุดมีอะไรคะ แก๊สที่มีอยู่มากที่สุดก็คือ อ่า ไนโตรเจน ไนโตรเจนมีกี่เปอร์เซ็นต์คะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วความสำคัญของออกซิเอ่อของไนโตรเจนคืออะไร ก็คือเจือจาง เจือจางอะไรคะ เจือจางออกซิเจนที่อยู่ในอากาศ อ่า แล้วก็นักเรียนก็เขียนต่อไปว่ามีแก๊สอะไรอีกต่อก็คือแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็แก๊สต่างๆ อีกอันนึงก็คือแก๊สออกซิเจน อ่า นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งในกลุ่มเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ